เคยไหม ที่รู้สึกว่าชีวิตมันตัน ตันไปหมด เหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตหาทางออกไม่เจอ วันก่อนฉันนั่งคุยกับเพื่อน เพื่อนบอกว่า บางทีปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทางออก แต่อยู่ที่มุมมองของเราเอง ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอกลับมาลองคิดดู เออ จริงว่ะ ลองเปลี่ยนจากมองว่าทำไม่ได้ เป็นจะทำยังไงให้ทำได้ เปลี่ยนจากมันยาก เป็นเราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง แค่เปลี่ยนมุมมองนิดเดียว ชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เมื่อก่อนเวลาเจออุปสรรค ฉันจะโทษตัวเอง โทษโชคชะตา แต่พอเปลี่ยนมามองว่า อุปสรรคคือบทเรียน มันกลายเป็นความท้าทายที่ทำให้เราเก่งขึ้น เข้มแข็งขึ้น อย่าจมอยู่กับปัญหาเดิมๆ ลองถอยออกมาสักก้าว มองมันจากมุมที่ต่างออกไป บางทีทางออกที่เราตามหาอาจจะอยู่ใกล้แค่เอื้อม แค่เราเปลี่ยนแว่นที่มองเท่านั้นเอง มองโลกในมุมใหม่ แล้วชีวิตจะสดใสขึ้นเยอะ